วู้ รุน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  บู ว้าว มันโค้งเลยอ่ะ ชึบ โอ้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นน้องโก๊ะหรือเปล่า โอ้โห เล่นอะไรไว้เนี่ยไม่เก็บเลย เดี๋ยวพี่แอมไปหาน้องโก๊ะก่อนนะ เพื่อนๆเห็นน้องโก๊ะหรือเปล่า น้องโก๊ะคะน้องโก๊ะ
ครับ
นี่ดูนี่สิ นี่น้องโก๊ะพ่อซ่อมรถบรรทุกให้แล้วนะครับ
ว้า
นี่เดิมมันเป็นระบบควบคุมของ
ว
WPL ที่เป็นรถทหารนะครับน้องโก๊ะ
อ๋อ
นี่แต่ว่ามันพังนะพ่อก็เลยซ่อมให้ใหม่เป็นระบบรีโมท receive นะคะน้องโก๊ะเป็น speed control นี่มาดูครับน้องโก๊ะเปิดตรงนี้ออกมา
ว้าว
นี่
อุ้ยพ่อทำใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ มีแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วย นี่เสียบไปแล้วแบตเตอรี่ แล้วก็ปิดหัวครับ
เฮ้ยพี่แอม สติกเกอร์มันหายไปไหนอะครับเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ สติกเกอร์พ่อทำไม่ทันครับน้องโก๊ะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวให้พ่อทำให้นะ
โอเคครับ
นี่ มาทดสอบพลังกันครับน้องโก๊ะ
ไปครับพี่แอม
เปิดรีโมทก่อน นี่ติดแล้ว ไปกันเลย
วู้ ไปเลย ไปแล้ว
นี่ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้ขึ้นที่ลาดชันนะครับแล้วก็มีป่านะครับ เลี้ยวเลยครับพี่แอมมาแล้วนะครับล้มต้นไม้เป็นขโยงเลยนะครับเดินต่อไปแล้วก็เลี้ยวนะครับตอนนี้รถดีมากเลยนะครับไม่มีเสื่อมพังเลย
ไม่มีเสื่อมสพังคืออะไรครับน้องโก๊ะ
พอดีครับพี่แอมเอามาบรรทุกรถกลับเลยครับ
อ๋อโอเคครับน้องโก๊ะ มาแล้วจ้า
นี่จอดเลยจ้า ไป
ไป เอาเลี้ยวผิดได้
วนไปแล้วนะครับตอนนี้ลงเนินนะครับลงเนินมาดูกันนะครับว่ารถจะอยู่ไหม ไปแล้วนะครับตอนนี้ วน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  รถยังไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูเนินตรงนี้กันนะครับว่ารถจะไหลลงหรือเปล่าเรียบร้อยครับพูดไม่ทันขาดคำเลย
พูดยังไม่ทันขาดค
คันต่อไปตรงนี้เลยครับพี่แอมวนวนวนไหลลงแน่นอน
ำโอเคครับ นั่น
นั่น ยกขึ้นเลยดีกว่า
อ้าว เอาขึ้นบ้านเลยเหรอนะโก๊ะจับขึ้นเองเลย
ต่อไปคันนู้นเลยครับพี่แอมน้องก็ขอเล่นหน่อยครับ
โอเคครับไปเลย ไปแล้วไปแล้ว นี่มาแล้วจ้าโอ้โหรถเกต ถอยมาถอยมา ถอยมา เอ้ยนี่ไงรีโมท
เอาเข้าไปด้วยนะครับพี่แอมเดี๋ยวลืม
โอเคครับ มายกขึ้นเลยดีกว่า
รีโมทพี่แอมถือไว้เลยเดี๋ยวมันไหล
นี่ไปแล้วเอ้ยจะคว่ำไหมจะคว่ำไหม
มาดูนะครับตอนนี้น้องโกจะพารถขึ้นมอ
รถขึ้นมอ
ใช่จ้า
ขึ้นเนินนะก็ขึ้นเนิน
ครับ นี่ไปแล้วนะจ๊ะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยรถจะไหลไหมรถจะไหลไหม
ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยรอดนะครับรอด
ยังอยู่แต่ตอนนี้จะไม่อยู่แล้วรอด้วยรอด้วย
ว้า ว
โอเคไปต่อ โอ้โหลงตรงนี้เลยเหรอ
นี่อุ้ย
อุ้ย
วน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 ไปแล้วนะจ๊ะ ครบแล้วจ้า
อยู่หรือเปล่า
ตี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 
โอ้ยเกือบ
เอาเลยจ้า
โอเคถึงจุดหมาย
วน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 
นี่รถถ่ายครับนะโก้ ขึ้นเลยนะโอ้โหรถไถนี่เสี่ยงหล่นมาก ไปเลยจ้า
ไป
โอ้ มันต้องหล่นระหว่างทางแน่เลย
ใช่แล้วครับ
ไปลงไปเฮ้ย อันนี้ไม่น่าหล่นตรงนี้ไม่น่าหล่น
วนวนไปแล้วนะจ๊ะ นี่ตอนนี้กำลังผ่านทางแล้วนะจ๊ะผ่านลงมาถนนนะครับ
ผ่าน
นี่ขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ไหลลงตรงนี้ไหลลงไม่ยอมไม่ยอม
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย ไม่เหลือ ไม่ยอมอะไรนะโก้เนี่ย
วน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 
โอ้โห เหลือตั้งสองคันเนี่ยนะโก้คันไหนขึ้นก่อนดี
เอาแคทขึ้นก่อนครับ
โอเคแคตเตอร์เพลล่า โอ้แคทคันเบิ่มเบิ่ม
พอดีเลยอ่ะพี่แอม
โอเคไปเลย โอ้โอ้
โน่นโน่นโน่นพี่แอมคอยดูก่อนนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวรถหล่น
โอเค ไปจ้าลงไปเลยจ้า
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคมา นี่ระวังระวัง
นี่
โอ้โอ้ โอ้โหน้องโก๊ะทางดีๆ
นี่ผ่านอุปสรรค
ทางดีๆมีให้ไปไม่ไป เรียบร้อย
เรียบร้อย มาแล้วนะครับคันสุดท้าย มาดูกันนะครับจะรอดหรือจะร่วง
มานะโก๊ะจับขึ้นเลย
ดิน
ดินเต็มเลยนะโก๊ะ
เสียวอย่างนี้แหละพี่แอมดินเข้าไปในมอเตอร์
ไปเลย อ้าวเดี๋ยวโก๊ะเซิร์ฟสเก็ตอ่ะ
มา
เซิร์ฟสเก็ตอ่ะ
ชึบ วุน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 
เดี๋ยวกูจะไปยังไง
เกาะไปครับพี่แอม
จะเกาะไปเหรอมันจะลากไปเหรอน้องโก๊ะ
น่าจะไหวครับพี่แอม
ลองดูน้องโก๊ะเกาะ
ชึบ
ดูซิเพื่อนๆจะลากไหวหรือเปล่า
เอ้ย เดี๋ยวพี่แอม ไป
ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยไหวด้วย
เฮ้ยไหวด้วย
เอาไปคนละทางโว้
เฮ้ ย
ไปคนละทางแล้วเอา
น้องโกว่าไม่น่ารอดหรอกครับพี่แอม
มันไม่สามัคคีกันเหรออ่ะไปใหม่ไปใหม่
ใช่แล้วครับ ชึบ เฮ้ยจะชนรถแล้ว
มันจะตำรถ
โอ้นนนนนนนโอ้ โว้
อ้าวนักโก้ไปคน้เดียวเลย
โอ ว้นนน
มาแล้วจ้า
ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
เดี๋ยวก็มาคอยดู
มาดูนะครับตอนนี้เรียบร้อยครับแมคโครบอกว่าไม่อยากไปครับนี่ไปเลย โอ้โหทำไมรถคันนี้เปื้อนจังครับพี่แอมเดี๋ยวน้องโก้ขอตัวไปล้างรถก่อนนะครับ
โอเคครับน้องโก้โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย